นักช็อปออนไลน์หน้าใหม่ต้องระวัง ระวังเรื่องอะไรครับวันนี้นะครับ Pct Police นะครับเพื่อรู้ทันความคิดของโจรออนไลน์นะครับวันนี้เอาเรื่องราวนะครับที่จะมายกเป็นตัวอย่างนะครับเป็นเรื่องราวของมิจฉาชีพนะครับที่มาในรูปแบบเดิมๆนะครับเป็นรูปแบบเดิมๆเลยนะครับไม่ใช่เรื่องใหม่ไกลตัวนะครับสำหรับนักช็อปหน้าเก่าคงโดนกันไปแล้วหลายคนนะครับอันดับแรกนะครับสิ่งที่นักช็อปหน้าใหม่ต้องรู้นั่นก็คือนะครับหนึ่ง เพจหรือร้านที่คุณกำลังเลือกซื้ออยู่ต้องมีตัวตนที่แท้จริงนะครับสองนะครับเราต้องเช็คดีๆนะครับว่าชื่อบัญชีนะครับเป็นชื่อเดียวกันกับทางร้านให้เรามาไหมนะครับถ้าเกิดเป็นชื่ออื่นที่ไม่ใช่ชื่อบัญชีของทางร้านนะครับให้ระมัดระวังนะครับว่าเขาเป็นมิจฉาชีพนะครับยกตัวอย่างเพจนี้นะครับกำลังขายทุเรียนกันอยู่นะครับแล้วมีนะครับมิจฉาชีพนะครับใช้โปรไฟล์ของทางเพจทางร้านนะครับนี่ครับนี่คือลักษณะนี้นะครับเขาเอาโปรไฟล์ของทางร้านเนี่ยไปแอบอ้างแล้วก็ทักเข้าไปหาลูกค้านะครับแล้วก็แจ้งยอดตามที่ทางร้านกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยนะครับสับสนนะครับแล้วลูกค้าบางคนนะครับที่ไม่รู้เป็นลูกค้าใหม่นะครับเป็นนักช็อปออนไลน์หน้าใหม่นะครับหรือว่าไม่เคยโดนหลอกมาก่อนนะครับ ก็จะคล้อยตามนะครับแล้วก็โอนเงินให้กับมิจฉาชีพนะครับและสุดท้ายก็ไม่ได้ของนะครับเป็นภัยออนไลน์ที่อยู่กับสังคมไทยมานานแล้วนะครับสำหรับนักช็อปหน้าเก่าหลายๆคนก็โดนไปแล้วนะครับระวังคุณจะโดนหลอกนะครับโอนเงินจ่ายเงินแล้วไม่ได้ของนะครับอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับเพื่อไม่ให้ญาติพี่น้องของท่านนะครับตกเป็นเหยื่อของโจรออนไลน์นะครับรับฟังข้อมูลดีๆเหล่านี้อย่าลืมแชร์ไปให้พวกเขานะครับได้รู้ทันความคิดของโจรออนไลน์วันนี้ Pct Police ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ